มาด้วยวีซ่าเยี่ยมเยือนกับฝรั่งเฒ่า พี่หนูเกือบจะทนไม่ไหวอยู่แล้ว หนูจะทำอย่างไรดี หนูกลัวว่าหนูจะต้องติดคุกที่ต่างประเทศ ฟัง ฟังทุกคน ใครที่มีแฟนแก่แล้วเขาทำเรื่องมาเยี่ยมเยือนก่อนนะ ฟัง น้องเขาเล่าให้ฟังว่าเขามาด้วยวีซ่าเยี่ยมเยือน คือมาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะแต่งงานกับฝรั่งคนนี้หรอก เพียงแต่ว่าคือน้องเขา มันเป็นอาชีพน้องเขาเนาะ ก็ได้ ฝรั่งคนเนี้ยก็ส่งเสียเงินให้เขาไม่มากแต่ก็ส่ง ตอนนี้ฝรั่งคนเนี้ยอยากให้น้องเขามาเที่ยวต่างประเทศ คือน้องเขาก็อยากมาด้วย เออ ก็คิดว่ามาเที่ยวอะ เพราะฝรั่งคนนี้ก็เคย คือเขาเจอกันที่ประเทศไทยอะทุกคน ตอนอยู่ประเทศไทยมันก็โอเค แต่นี้พอมาที่ต่างประเทศ ฝรั่งคนเนี้ย ก็คือเขาเอามาแล้วอะเนาะ เขาก็ใช้งานคุ้มนั่นแหละ เออ เขาก็กินยาเพิ่มพลังทุกวันทุกวัน น้องเขาก็บอกว่า พี่หนูไม่ไหว ไอ้ที่หนูไม่ไหวเนี่ยคือหนูกลัวเขาจะเป็นอะไรไป แล้วหนูจะต้องติดคุกที่นี่ว่าเป็น หนูเป็นคนทำให้เขาเป็นอย่างนี้หรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย คือมันไม่ไหวจริงๆ พี่หนูจะทำยังไงดี เลื่อนตั๋วเครื่องบินกลับเลยค่ะลูก ถ้าหนูไม่ไหว มันไม่จำเป็นที่หนูจะต้องอยู่ทนให้ครบ 3 เดือนที่เขาทำเรื่องให้เรามา ไม่ไหวก็กลับ น้องเขาบอกว่าฝรั่งคนเนี้ยคือเขาเกษียณแล้วไง เขาเป็นฝรั่งแก่ ก็ไม่ทำอะไรเลยอะ ก็พอนั่นก็กินแต่ยา กินแต่ยาเพื่อเสริมสร้างพลัง คือน้องเขาก็ไม่ไหว ไอ้ที่ไม่ไหวนี่คือบางครั้งยาที่เขากินไปมันก็ไม่ได้ผลอะไรประมาณนี้ คือมันก็เล้าหรือกันอยู่อย่างนั้น คือมันสร้างความรำคาญใจการที่ว่ามา 3 เดือนเนี่ย แทนที่จะมาพาเราไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ ไม่ได้ไปไหนเลย น้องบอกว่าหนูไม่ไหวจริงๆ พี่หนูจะทำไง เลื่อนตั๋วเครื่องบินกลับค่ะลูก กลับเลย อย่าอยู่ เออ อยู่ไปมันก็ไม่คุ้มแบบเนี้ย กลับเลย อย่าอยู่ เชื่อพี่ เอาน้องๆคนไหนเข้ามาฟัง ช่วยกันบอกน้องเขาหน่อยทำยังไงดี กลับ ถ้าพี่บอกนะ กลับเลย เลื่อนตั๋วเครื่องบินกลับ หรือขอบอกฝรั่งคนนี้ว่า เออ บังเอิญญาติป่วยหรืออะไรก็หาเหตุผลไปเลย ให้เขาเลื่อนตั๋วเครื่องบินให้เรา ถ้าเลื่อนไม่เป็นน่ะ แล้วก็กลับบ้าน แล้วก็ไม่ต้องมาอีกกับคนเนี้ย ถึงแต่เขาถ้าเขาส่งเงินอยู่ประเทศไทยเขาส่งเงินให้ตลอด ส่งเงินก็เอาไป เขาไปหาที่ประเทศไทยก็ไป แต่อย่ามาแบบนี้ มาอย่างเงี้ยมันอันตราย ก็เตือนไว้แค่นี้เนาะ น้องๆคนไหนก็เข้ามาฟังก็อย่าไปด่าน้องเขา น้องเขาบอกหนูพลาดเองที่มากับฝรั่งคนนี้ ก็เป็นความผิดพลาดของเขาเองนะคะ